สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมเอ็มนะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องป่า ซึ่งเป็นเรื่องเล่าสั้นๆ ที่ถูกถ่ายทอดโดยลุงเหมย ผู้เฒ่าชราที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านติดชายแดน โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนั้น จะเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือของไทย โดยจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่น ที่ต้องการพิสูจน์ตำนาน ที่พวกเขาคิดว่าเป็นแค่เรื่องแต่ง โดยมีตั้ม เม การ และบีม ทั้งสี่คนต่างเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พวกเขามาถึงหมู่บ้านชายแดนที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าลึกที่มีชื่อเสียงว่าเป็นที่อยู่ของผีเฝ้าป่า ซึ่งชาวบ้านเล่าต่อๆกันมาว่า ผีเฝ้าป่านี้ปกปักรักษาป่าและธรรมชาติ ใครที่ล่วงเกินหรือทำลายจะต้องพบกับชะตากรรมอันเลวร้าย ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปในป่า ชาวบ้านชื่อลุงเหมย ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านเข้ามาเตือนพวกเขาด้วยสีหน้าจริงจัง ป่านี้ไม่ใช่ที่สำหรับเล่น ผีเฝ้าป่าไม่ชอบคนที่มาลบหลู่ ทำอะไรไม่ถูกต้อง ระวังตัวให้ดีเถอะ วัยรุ่นทั้งสี่คนก็หัวเราะเยาะคำเตือนนั้น โดยตั้มผู้นำกลุ่มมองดูเพื่อนด้วยสายตาท้าทาย โอ้ยลุง เรามาเที่ยวกันเองไม่ได้จะมาทำอะไรให้เสียหายหรอก ผีปงผีป่าอะไรนั่นไม่มี เรื่องแต่งทั้งนั้น ใช่ค่ะ เราแค่มาถ่ายคลิปสนุกสนุกหน่อยเดียว เดี๋ยวก็กลับแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกลุง เมย์ก็เสริมตั้ม ลุงเหมยมองดูพวกเขาด้วยสายตาหนักใจ ก่อนจะกล่าวด้วยเสียงเบาๆว่า คนที่เข้าไปท้าทายไม่เคยกลับมาแบบเดิมอีกเลย แต่กลุ่มวัยรุ่นนั้นยังคงหัวเราะและเดินเข้าไปในป่า ทิ้งคำเตือนของลุงเหมยไว้ในเบื้องหลัง ป่าชายแดนที่ล้อมรอบพวกเขาดูสงบเงียบและสวยงาม แต่เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึก ความรู้สึกอึดอัดเริ่มเกิดขึ้น ต้นไม้สูงใหญ่บดบังท้องฟ้า ทั้งเงามืดที่เหมือนจะห้อมล้อมทุกอย่างไว้ ตั้มกับการเริ่มตัดกิ่งไม้เพื่อเปิดทาง เมย์เริ่มถ่ายคลิป บรรยากาศนั้นแฝงไปด้วยความท้าทายและความไม่น่าเชื่อ นี่พวกเราเหมือนพวกนักสำรวจเลยนะ ตัดทางเองกับมือเลยเนี่ย การพูดเพื่อปลอบใจเพื่อน ใช่ใช่สุดยอดไปเลย เดี๋ยวคลิปนี้ดังแน่ ท้าทายผีเฝ้าป่า <laughs> เมย์พูดอย่างหัวเราะสะใจ ขณะที่พวกเขาเริ่มถ่ายทำ และมีเสียงลมเบาๆเริ่มพัดผ่าน แม้ว่าท้องฟ้าจะสงบ เงามืดนั้นเคลื่อนผ่านต้นไม้ที่อยู่ไกลๆ บีมจับกล้องไปที่เงานั้น รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างแปลกๆ เฮ้ยพวกเราเห็นอะไรแวบๆไหม เงาดำนั่นน่ะ ทุกคนมองตามแต่ไม่เห็นอะไร เมย์หัวเราะออกมาและยังคงถ่ายคลิปต่อ เงาอะไรนะบีม กิ่งไม้ทั้งนั้นอย่ามาคิดมากนะ แต่บีมไม่มั่นใจ เขารู้สึกว่าเงานั้นไม่ใช่เงาของต้นไม้แน่นอน การเดินทางของพวกเขากลายเป็นการหลงทาง ป่าที่ดูเหมือนง่ายกลับกลายเป็นกับดัก ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามจะเดินกลับมาทางเดิม เส้นทางกลับดูเหมือนจะเปลี่ยนไป เสียงกระซิบที่แผ่วเบาคล้ายมาจากทุกทิศทาง ทำให้ทุกคนเริ่มมีความกังวลเกิดขึ้น เฮ้ยเอาไงดีวะ เดินกลับก็เจอทางเดิม เดินไปก็เจอแต่ทางตัน เสียงกระซิบนั้นเริ่มชัดเจนขึ้นอีก ราวกับผลเรื่องของการทำลายป่า การบุกรุก สิ่งที่ทำลายธรรมชาติ มันฟังดูเหมือนผีป่ากำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกับพวกเขา หยุดก่อน ฟังสิมันมีเสียงอะไรแปลกๆ ตั้มพูดขึ้นมา เสียงนั้นเหมือนพูดถึงการทำลายป่า คนทั้งกลุ่มเริ่มรู้สึกหวาดกลัว ความรู้สึกผิดเริ่มเข้าครอบงำ แม้ว่าเมย์จะพยายามปลอบใจ แต่บีมรู้สึกถึงอันตรายที่อยู่ใกล้ๆนั้น ท้องฟ้าเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว เงามืดสูงใหญ่ปรากฏอยู่ห่างออกไป มันยืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ราวกับเฝ้าดูพวกเขา เงานั้นเหมือนจะเปลี่ยนรูปร่างไม่ชัดเจนว่าเป็นมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตแบบอื่น พวกแกเห็นอะไรไหมนะ เมย์พูดเบาๆ บีมก็ถือกล้องสั่น มันดูไม่ใช่คนว่ะ ตั้มสูดหายใจลึก เขาคิดว่านี่อาจเป็นโอกาสที่จะพูดกับวิญญาณในตำนาน เมื่อเขาเริ่มพูด เงานั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้น ร่างสูงใหญ่ดูเหมือนจะขยายออกจากความมืด ตั้มพูดว่า เราไม่ได้มาทำร้ายอะไรเลยนะ เราแค่หลงเข้ามา ขอให้เราได้กลับไปเถอะ ตั้มพูดด้วยความหวาดกลัว แต่ผีเฝ้าป่ากลับเข้ามาใกล้ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเงาดำที่เคลื่อนเข้ามาหาพวกเขา ทุกคนพยายามวิ่งหนี แต่ทุกทางกลับพามาที่เดิม เงามืดก็ยังคงไล่ล่าพวกเขาเหมือนเดิม เหมือนหมอกหนาทึบที่ไม่มีวันหนีรอด พวกเราจะออกจากป่านี้ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ไม่พวกเราต้องทำอะไรสักอย่าง ลองขอขมาพูดกับมันดู บีมบอกตั้ม ตั้มตัดสินใจหยุดวิ่งและพนมมือขึ้นขอขมาเจ้าป่าเจ้าที่ แต่ความหวาดกลัวและความสับสนทำให้เขาไม่สามารถพูดคำที่ถูกต้องได้ ข้า ข้า ข้าขอขมาขอโทษที่มาล่วง ล่วงเกิน ได้โปรดปล่อยพวกเราไปเถอะ เสียงของตั้มสั่นไหว แต่เงาดำนั้นไม่หยุด เข้ามาใกล้เรื่อยๆ ทุกคนถูกกลืนหายไปในความมืด สุดท้ายเหลือบีมคนเดียวที่รอดชีวิตออกมาได้ เขาเดินกลับมาที่หมู่บ้านด้วยสภาพช็อกและตกใจ ลุงเหมยได้ยืนรอเขาอยู่ที่ทางเข้าป่า พวกเขาไปไหนล่ะ เหลือแค่เจ้าคนเดียว บีมก้มหน้าลงน้ำตาคลอเบ้า เขาพยายามพูดออกมาด้วยเสียงสั่น พวก พวกเขาไม่รอด ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงกลับมาได้ ลุงเหมยถอนหายใจยาว เขามองไปทางป่าที่เงียบสงบ เจ้าได้เรียนรู้แล้วสินะ ว่าป่าไม่ใช่ที่สำหรับลบหลู่หรือท้าทาย วิญญาณในป่ามีจริง และป่ามีชีวิต บีมสะอื้น ผมจะบอกให้ทุกคนรู้ เราต้องเคารพธรรมชาติ ไม่อย่างนั้นมันจะกลับมาเล่นงานเรา เสียงลมพัดผ่านป่า บีมรับรู้ถึงพลังและความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติในที่สุด บทเรียนของการเคารพและปกป้องป่า ถูกส่งต่อไปยังรุ่นต่อๆไป ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับป่าที่ผมนำมาเล่ามาฝากในวันนี้ เรื่องเล่าหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของป่าจะแฝงไว้ด้วยกุศโลบายในการรักษาป่า โดยใช้สิ่งลี้ลับเข้ามาสอดแทรก เพื่อให้ผู้คนได้รู้สึกและร่วมกันรักษาป่า เพื่อให้ในอนาคตลูกหลานของเราจะได้มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ต่อไป ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบ หากทุกท่านชอบฝากช่วยกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้หัดพากย์ใหม่อาจมีสะดุดไปบ้าง ไม่ค่อยไหลลื่นบ้างก็ต้องขออภัยทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ